ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะชวนเที่ยวน้ำตกโอปังโกแหล่งต้นน้ำเทือกเขาพนมดงรักติดชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ที่บ้านโอปังโกชายแดนไทยกัมพูชาตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมีนักท่องเที่ยวแห่เดินทางมาเที่ยวชมและเล่นน้ำตกธรรมชาติที่ไหลลงมาจากป่าต้นน้ำเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชากันอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาและสวนยางพาราของชาวบ้านในพื้นที่ โดยน้ำตกแห่งนี้ถือเป็นน้ำตกที่กำลังได้รับความนิยมสนใจจากชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวทั่วไปเพราะถือเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษและอำเภอภูสิงห์โดยชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงพื้นที่บริเวณริมธารน้ำตกเพื่อให้มีความสะอาดสวยงามมีการปรับปรุงทางเดินพร้อมนำแคร่ไม้ไผ่มาเป็นซุ้มจุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจและทำเป็นจุดเช็คอินชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้มีการนำสินค้าเป็นพืชผลทางการเกษตรอาหารเครื่องดื่มออกมาขายสร้างรายได้สู่ชุมชนได้เป็นอย่างดีนายบัญชาจันนรงค์นายอำเภอภูสิงห์เปิดเผยค่ะว่า น้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่าน้ำตกห้วยตึกชูหรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันคือน้ำตกโอปังโกตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโอปังโกตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษคำว่าตึกเป็นภาษาเขมรที่แปลว่าน้ำส่วนชูหมายถึงจากที่สูงทำให้ได้ชื่อว่าน้ำตกห้วยตึกชูซึ่งต้นน้ำไหลมาจากที่สูงเทือกเขาพนมดงรักผ่านบ้านโอปังโก ก่อนไหลลงไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่1ใน 16 แห่งของจังหวัดศรีสะเกษระยะทางน้ำตกสายนี้ทอดยาวกว่า 20 กิโลเมตร ช่วงฤดูน้ำตกจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนมกราคมของทุกปีในช่วงที่ไม่มีน้ำจะเป็นฤดูกาลผีเสื้อออกมาหากินแร่ธาตุอาหารตามโขดหินสวยงามเป็นจำนวนมากสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปี นอกจากนี้สถานที่ดังกล่าวยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติผาพญากูปลีใกล้กับจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามชายแดนไทยกัมพูชาและกราบขอพรหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป เข้ามาสัมผัสธรรมชาติป่าเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์พักผ่อนหย่อนใจ ลดความตึงเครียดบริเวณตามแนวชายแดนได้ทุกวันค่ะ องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนต้นแบบในการดูแลผู้ป่วยโรคไตแบบครบวงจรค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาค่ะที่โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูลพร้อมคณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานสำคัญของโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาพร้อมให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงานโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษและคณะผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับ โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเป็นโรงพยาบาลชุมชนตัวอย่างในการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนสร้างรูปแบบการบริหารจัดการที่ดีจัดระบบบริการสุขภาพได้ครอบคลุมทั่วถึงและเท่าเทียมบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของชุมชน อีกทั้งยังเป็นโรงพยาบาลชุมชนต้นแบบในการดูแลผู้ป่วยโรคไตแบบครบวงจรเป็นหน่วยรับส่งกลับจากโรงพยาบาลแม่ข่ายดูแลผู้ป่วยโรคไตทั้งในเขตและนอกเขตพร้อมจัดโปรแกรมการเรียนให้กับผู้ป่วยและญาติที่ต้องล้างไตทางช่องท้องได้ดูแลผู้ป่วยอย่างถูกวิธี ปัจจุบันมีแพทย์พร้อมพยาบาลวิชาชีพ และเจ้าหน้าที่รวม 167 คน ได้พัฒนายกระดับบริการสุขภาพด้วยระบบดิจิทัล การรับยาไม่ต้องมาโรงพยาบาล แต่มีการส่งผ่านไรเดอร์และไปรษณีย์ อีกทั้งมีแพทย์เฉพาะทางและทีมพยาบาลเฉพาะทาง เชื่อมต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เยี่ยมด้วยใจให้ยาถึงบ้าน โอกาสนี้องคมนตรีพร้อมคณะ ได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการแก่ประชาชน ที่เข้ามารับบริการตรวจรักษาโรค ภายใต้แผนโรงพยาบาลสร้างสุขสู่ชุมชน ทั้งการคัดกรองมะเร็งลำไส้ คัดกรองโรคไต หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs เพื่อจะได้ทำการรักษาให้หายขาดทันท่วงที ขณะเดียวกันยังได้นำสิ่งของไปมอบให้ผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการรักษาโรคเป็นผู้ป่วยใน เพื่อบำรุงขวัญสร้างกำลังใจแก่ผู้ป่วยและญาติที่มาดูแลอีกด้วยค่ะ ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ด่านชายแดนช่องสงามนำผู้สื่อข่าวติดตามข้อเท็จจริง บรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ค่ะ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้สื่อข่าวส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ลงพื้นที่ด่านชายแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้เห็นบรรยากาศและสถานการณ์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 3 กองกำลังสุรนารี เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจคนเข้าเมือง ด่านศุลกากร และหน่วยกักกันสัตว์ด่านชายแดนช่องสงาม โดยได้ให้ความมั่นใจถึงความสงบเรียบร้อยของพื้นที่ พร้อมชื่นชมและให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติงานบริเวณด่านช่องสงามทุกคน ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนใช้ความอดทนอดกลั้น ในการรักษาดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ และเข้าใจว่าอาจจะมีความกดดันจากกระแสทางสื่อโซเชียล ซึ่งทางท่านเองก็ได้รับการถูกต่อว่าจากประชาชนและสื่อมวลชนบางสำนักที่ไม่เข้าใจเหมือนกัน วันนี้จึงอยากให้สื่อส่วนกลางได้มาเห็นในพื้นที่ด้วยตัวเอง ว่าบรรยากาศและสถานการณ์เป็นอย่างไร พลเอกณัฐพลเปิดเผยค่ะว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาชายแดนอย่างรอบด้าน ทางด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยที่ด่านถาวรช่องสงามยังมีการเปิดประตูด่านตามปกติทุกวัน ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา และมีเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ประจำบริเวณด่านมาปฏิบัติหน้าที่ตามเวลาเปิดปิดด่านทุกวันไม่มีวันหยุดราชการพร้อมชี้ให้ผู้สื่อข่าวเห็นข้อเท็จจริงว่าทางประเทศไทยเปิดด่านตามปกติโดยปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนแต่ทางกัมพูชาเองที่ขณะนี้มีการปิดประตูด่านตลอดเวลาและจากการรายงานในพื้นที่ทราบว่าขณะนี้ทางกัมพูชาไม่อนุญาตเปิดประตูให้ประชาชนชาวกัมพูชาเข้ามารับยาที่ฝั่งประเทศไทยแล้ว ซึ่งจากการลงพื้นที่ครั้งนี้พบว่าในพื้นที่บริเวณด่านเงียบมากไม่มีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชามาที่บริเวณด่านแต่อย่างใดยังคงมีแต่เจ้าหน้าที่ประจำด่านทุกหน่วยมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติทั้งนี้พลเอกณัฐพลยังฝากให้สื่อมวลชนได้ช่วยเผยแพร่และสื่อสารให้ประชาชนและสื่อบางสำนักที่ส่วนกลางที่ไม่ได้ลงมาดูพื้นที่จริงได้รับทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ด้วยค่ะ และตำบลละลายอำเภอกันทรลักษณ์มอบบ้านแก่ครอบครัวผู้มีความหมั่นเพียรไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขหลังที่ 17 ตามโครงการช่วยการขับเคลื่อนนโยบายอบอุ่นสู่ผู้ได้รับโอกาสโดยพระอาจารย์อ่อนค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 เวลา 10:30 น.ค่ะที่บ้านเลขที่ 174 บ้านโนนมีชัยหมู่ 9 ตำบลละลาย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอกันทรลักษณ์ประธานในพิธีพร้อมด้วยนางนุชรีสิงห์คำนายกกิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษณ์นางมนวิภาโบจราบประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษณ์โดยมีนางชุติอรราศีปลัดอำเภอประจำตำบลกระแชงนายจำนงยอดย้อยปลัดอำเภอประจำตำบลละลายได้นำส่วนราชการผู้นำฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมมอบบ้านแก่ครอบครัวผู้มีความหมั่นเพียรไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขตามโครงการช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายอบอุ่นสู่ผู้ได้รับโอกาสโดยได้มอบให้นายประจวบคำทรัพย์อายุ 44 ปีผู้ได้รับโอกาสมีบ้านเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยอันอบอุ่นและมั่นคงของครอบครัวเป็นการดำเนินการสำรวจจากผู้นำหมู่บ้านและประชาชนในชุมชนนำส่งมอบข้อมูลไปยังผู้ใจบุญที่มีการสนับสนุนการก่อสร้างบ้านซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพระครูวิมลศิลวิเทศพระอาจารย์อ่อนมุทจิตตุโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมชาติมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และการอุปถัมภ์จากคุณเชงรอง เชน ชูวิง จัสตินเชน ซึ่งเป็นญาติธรรมวัดป่าธรรมชาติ มอบเงินสดจำนวน 100,000 บาทในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การสร้างบ้าน ในการนี้ได้รับการสนับสนุนแรงงานในการก่อสร้างบ้านจากเจ้าหน้าที่ทหาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ช่างจิตอาสาชรบของหมู่บ้าน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลละลาย ร่วมดำเนินการสร้างบ้านหลังนี้ จนสำเร็จลุล่วงสวยงามมั่นคงน่าอยู่อาศัย พร้อมกันนี้ทุกภาคส่วนได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับนายประจวบคำทรัพย์ คณะญาติธรรมของพระอาจารย์อ่อน มุทจิตุโต ยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนจำนวน 20 ทุน ทุนละ 1,000 บาท มอบข้าวสารจำนวน 100 ถุงให้กับประชาชนด้วยค่ะ ด้านสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเปิดเวทีวัฒนธรรมร่วมสมัยคนสามวัยร่วมสร้างสรรค์ครั้งแรก สานพลังเยาวชนผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ยกระดับภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 เวลา 9:30 น.ค่ะ ณ ศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนเองอานาเทิง บ้านดู ตำบลดู่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลย จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมร่วมสมัยคนสามวัยร่วมสร้างสรรค์ครั้งที่ 1 โดยได้รับเกียรติจากนายทิวารุงแก้ว รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม ผู้นำท้องถิ่นเยาวชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า 300 คน การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด คนสามวัยหัวใจเดียวกัน เพื่อเชื่อมโยงการเรียนรู้ระหว่างเยาวชนวัยทำงานและผู้สูงอายุ ผ่านกิจกรรมทางวัฒนธรรมด้านอาชีพและอาหารพื้นถิ่น โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจำนวน 100,000 บาท ด้วยความร่วมมือจากเครือข่ายหลายภาคส่วนอาทิ กลุ่มอันซีนถิ่นราศีสไลด์มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก และภาคีเครือข่ายในอำเภอราศีสไลยกิจกรรมภายในงานแบ่งเป็น2ส่วนหลักได้แก่ ถนนสายวัฒนธรรมของดีบ้านเฮาเว้าสู่ฟัง โดยเครือข่ายวัฒนธรรมตำบล 16 แห่ง ที่นำเสนอภูมิปัญญาด้านอาชีพและอาหารท้องถิ่นอย่างหลากหลายเช่น การทำข้าวปุ้น แกงผักหวาน การจักสานจากไม้ไผ่ งานฝีมือจากผ้าทอ และเวทีโสเล เวทีเสวนา วัฒนธรรมพื้นถิ่นกับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โดยผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายภาคส่วนอาทิ ลุงบุญมีสุรโคตปราชญ์ข้าวอินทรีย์ระดับชาติ ตัวแทนชมรมผู้สูงอายุ ตัวแทนสภาเด็กและเยาวชน นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อาจารย์เสถียรพันงาม เจ้าของบ้านสวนเอ็นอานาเทิง ดำเนินรายการโดยครูสำราญบุญธรรม หรือแซมทรายสันติชน นายตรีเพชรฐานชัยประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลยกล่าวค่ะว่า งานในครั้งนี้เป็นการรวมพลังพลเมืองสามวัย ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาอย่างเท่าเทียมและยั่งยืน โดยมีวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นฐาน ผ่านกิจกรรมที่ทุกคนมีส่วนร่วมและภาคภูมิใจ ซึ่งเป็นต้นแบบของการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงของชุมชน ในขณะที่นายทิวารุงแก้วประธานในพิธีกล่าวค่ะว่า มหกรรมวัฒนธรรมในวันนี้ เป็นเวทีที่สะท้อนพลังสร้างสรรค์ของคนในชุมชนอย่างแท้จริง การที่เยาวชนผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ได้มาทำงานร่วมกันคือรากฐานที่แข็งแรงของชุมชนที่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมผลักดันกิจกรรมดีๆเช่นนี้ และหวังว่าจะได้เห็นการจัดงานอย่างต่อเนื่องในอนาคต งานครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างกว้างขวางจากหน่วยงานท้องถิ่น โรงเรียน ผู้นำชุมชนและประชาชนทั่วไป ที่ต่างให้ความสนใจร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวัน สะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวในคุณค่าของวัฒนธรรม และการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมที่จับต้องได้จริงค่ะ
สภาวัฒนธรรมอำเภอ
และโรงพยาบาลศรีสะเกษระดมทีมบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข รับมือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs ฉลองรับ 78 ปีการจัดตั้งโรงพยาบาลค่ะ เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่ห้องประชุมกิติรังสีชั้น 5 โรงพยาบาลศรีสะเกษได้มีการจัดประชุมวิชาการบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข ฉลอง 78 ปีการก่อตั้งโรงพยาบาลศรีสะเกษโดยมีนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการ NCDs Press to the Future สถานการณ์โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs เป็นต้นว่า โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงโรคมะเร็งกำลังเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยและจังหวัดศรีสะเกษด้วย โดยมีแนวโน้มการเจ็บป่วยและเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระบบบริการสุขภาพต้องเผชิญกับภาระงานที่เพิ่มขึ้น ทั้งในด้านงบประมาณ ทรัพยากรมนุษย์ และคุณภาพการให้บริการ แพทย์หญิงแคทริยาเทนสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า จากปัญหาสาธารณสุขดังกล่าว โรงพยาบาลศรีสะเกษจึงได้จัดการประชุมวิชาการบุคลากรด้านการแพทย์ และสาธารณสุข 78 ปี ภายใต้แนวคิด NCDs Press to the Future วิถีไทยยุคใหม่ห่างไกล NCDs เพื่อส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs แก่บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขของโรงพยาบาลศรีสะเกษโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัด อีกทั้งมีการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งภายในองค์กรและเครือข่ายในการจัดการปัญหา เพื่อร่วมกันวางแผนรับมือกับภาระโรค NCDs ในอนาคตอย่างเป็นระบบ การประชุมกำหนดจัดขึ้น 2 วันระหว่างวันที่ 17-18 กรกฎาคม โดยมีแพทย์พยาบาลวิชาชีพ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข จากโรงพยาบาลศรีสะเกษสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษโรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 250 คน เข้ารับฟังการบรรยายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ภายใต้ความร่วมมือในการสนับสนุนวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาแนวทางการจัดการปัญหาโรค NCDs อย่างยั่งยืนร่วมกันค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำส่วนราชการเข้าวัดทำบุญตักบาตรทุกวันพระตลอดพรรษา ตามโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดทำบุญ 10 วัด 10 วันพระค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 เวลา 7:30 น.ค่ะ ที่วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เข้าวัดทำบุญตักบาตรทุกวันพระ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ร่วมกับผู้นำฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นและชาวบ้าน เป็นการสืบสานน้อมนำเอาหลักธรรมตามหลักพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติ ตามแนวทาง ทานศีลภาวนา ภายใต้โครงการผู้ว่าพาเข้าวัดทำบุญกำหนดไว้ 10 วัด 10 วันพระ ซึ่งวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงเป็นวัดแรก ที่ผู้ว่าพาเข้าวัดทำบุญตามโครงการ มีพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชน พร้อมใจร่วมทำบุญตักบาตรพร้อมฟังเทศนาธรรมอย่างพร้อมเพรียง นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่า โครงการผู้ว่าพาเข้าวัดทำบุญ ต้องการให้ทุกส่วนราชการได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญร่วมกับชาวบ้าน พร้อมได้สัมผัสถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนด้วย ขณะเดียวกันยังจะได้รับรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ละท้องถิ่น ตลอดจนได้รับรู้คติธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้นำหลักธรรมมาปรับใช้ในการทำงาน และการครองเรือนครองบ้านที่ดี โอกาสนี้พระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้ยกอานิสงส์ของการทำบุญ3สมบัติ โดยมีองค์ประกอบครบทั้ง3ประการได้แก่ วัตถุบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ และบุคคลบริสุทธิ์ ส่งผลทำให้เกิดในตระกูลสูง มีสมบัติมาก มีสุขภาพดี เป็นที่รักของคนทั้งหลาย มีอายุยืน มีปัญญา ที่สำคัญโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะการทำบุญเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น จากวัฏฏะสงสารและส่งผลดีต่อผู้ทำทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสำหรับครั้งต่อไปผู้ว่าพาเข้าวัดทำบุญกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 25 กรกฎาคม ที่วัดบ้านส้มป่อยใหญ่ ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลยค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษผสานภาครัฐและเอกชน ร่วมเวทีเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษพร้อมชื่นชมผลงานอวดเมืองคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่บริเวณภายในสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา เกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษนับเป็นมิติใหม่ในการจัดเวทีหารือนอกรอบอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน ได้มานั่งโต๊ะตั้งวงรับประทานอาหารเช้า พร้อมจิบกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษอย่างเป็นกันเอง เพื่อจะได้เป็นเวทีนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะการขับเคลื่อนวาระจังหวัด 10+1 โดยเดือนกรกฎาคมนี้หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษและชมรมธนาคารจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันเป็นเจ้าภาพ มีนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ และองค์กรภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน ได้ร่วมนั่งทานอาหารเช้า พร้อมวงจิบกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษอย่างเป็นกันเอง โดยเวทีเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษหรือสภากาแฟ มุ่งให้ทุกภาคส่วนต่างได้พูดจาหารือกันแบบคนบ้านเดียวกัน หรือเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษที่สำคัญต้องการให้หัวหน้าส่วนราชการได้พูดคุยหารือถึงแผนงานโครงการต่างๆอันจะนำไปบูรณาการการทำงานร่วมกันได้ทางนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและการขับเคลื่อนวาระจังหวัด 10+1 ที่สำคัญยิ่งต้องการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนหรือภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวและการค้าการลงทุนโดยครั้งนี้ยังได้ร่วมกันชื่นชมผลงานการประกวดอวดเมืองซึ่งจังหวัดศรีสะเกษสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้อย่างภาคภูมิใจ สำหรับเจ้าภาพครั้งต่อไปหอการค้าจังหวัดสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดและชมรมธนาคารจังหวัดได้ส่งมอบภารกิจให้แก่หน่วยงานสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงกลาโหมรับเป็นเจ้าภาพโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นสักขีพยานในการส่งมอบป้ายภารกิจเจ้าภาพจัดงานเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษซึ่งแต่ละครั้งจะมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนพร้อมใจสนับสนุนและเป็นเจ้าภาพจัดงานตลอดทั้งปีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย